สวัสดีค่ะ พี่น้อง สาวน้อยจ้า บ่าวบาสสิไปไส บ่าวบาสสิไปไส
ไปหาปลาข่อน
<laughs> ดี
ๆ ไปเก็บบักกอกครับพี่น้อง เก็บบักกอกไปขาย
ช่วงว่างค่ะ ก็คือสิหาปลาข่อน
รอข้าวเต็มอุ้มก็ไปหาเก็บบักกอกครับ
พู้นรถเกี่ยว อยู่ติดกับนา อยู่ติดกับนาสาวน้อยบ่าวบาสนี่แหละค่ะพี่น้อง อย่างหนึ่ง อุ้ยปุ้ยกำไรก็ถืกเข็มคนละเข็มไปละค่ะ ยาคุมกำเนิด อุ้ยปุ้ยนี่รู้สึกจะถูกไปสองเข็ม ยากันบ้ากับยาคุมกำเนิด กำไรถูกยาคุมกำเนิด แต่ยากันพิษสุนัขบ้ายังไม่ได้ฉีด เพราะว่าลุงเก่งเพิ่นเอามาแค่เข็มเดียว ฉีดยาเฮ็ดหมันไปแล้วมันคือเอาบ่อยู่ กำไรเล่น เล่นเซิงเสยเลยพี่น้อง ข่อยก็งง กำไรถูกเปิดซิงเมื่อวานค่ะ เลือดไหลเลย ต้นนี้กำไรเด้อค่ะ เปิดซิงเมื่อวานเลือดไหล บวมเลย นี่ก็หาเก็บบักกอกก่อนค่ะ กอกหลายหลาย ต้นใหญ่
พอดีแล้วให้สาวน้อยเอาไปให้ร้านส้มตำวิเชียรอยู่สนมครับ ต้นก็ใหญ่ มันประมาณนี้เองดอก
หลายหลายพี่น้อง เพราะว่าต้นเขาใหญ่
เต็มตีน เต็มตีนพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ล่ะ หน่วยบักอย่างใหญ่ย่างเหยียบพี่น้องเอ้ย สาวน้อยเพิ่น
นี่ไปเก็บไก่ฮู้หลาย มักฮู้ฮู้เนาะ บ่าวบาสนี่เนาะ เห็นฮู้ฮู้บ่ได้เลยอะ
โอ้
ย่างใส่อย่างเดียวเลย เอ๊ะ เห็นฮู้ฮู้นี่ย่างใส่ได
โอ้ แถวนู้นเต็ม
เต็มอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่
มือกล้องไม่ต้องมาเก็บก็ได้ มือกล้องนะ
ก็เก็บด้วยก็ไม่เป็นไร โอ้โห
ป๊าด หลายเถอะพี่น้อง
หลายแฮง
โอ้
ตีถุงเนี่ยค่ะ ตีถุงเนี่ยค่ะ
มาเด้อ ลุงลมเอ้ย มาเอาไปตำส้ม มาเอาไปก้อยกุ้งครับลุงลม นั่น เปื้อนกางเกงบ่าวบาสจ่อย
ลมแม่หมูไปเฮ็ดกับข้าวเด้อ สาวเจ้ย เสน่ห์อีสาน
อู้ หลาย
พี่ตุ๊กตา มาเด้อค่ะ ไปประกอบกัน หน้าสาวน้อยเองนี่ล่ะ กับบ่าวบาส ไหน
อุ้ย หน่วยงามแฮง หอมนำ
ทุกปีนี่ก็สิเก็บไปให้ร้านส้มตำเพิ่น แลกกันนะพี่น้อง
เขาเก็บไป เขาไปกินส้มตำฟรีพี่น้อง ส้มตำเพิ่นก็แซ่บแซ่บเด้อ
วิเชียรบุรี ไปแลกกัน
หอมคักหอมแน่เถอะวะ
งาม โอ้
พูด ฟังพูดอันตรายสาวน้อยเอ้ย บักกอกเป็นพันๆหน่วย
หลายแฮง ครบเทื่อก็บ่ค่อยได้เก็บดอกค่ะ คนอื่นเขามาเก็บเอาหมด
ปีนี้แล้ว แล้วหน้าแล้วไฮ่เร็วพี่น้อง สาวน้อย มาถ่าย
บ่าวบาสลงบ่ได้นี่นี่ ฉันลงบ่ได้ กระแทมันสูง มาจับแน่
มา มาเมืองนี่ แพนกล้องให้พี่น้องเมืองแน่ครับนี่ โอ้
หลายแฮง
ว่าสิมาหาปลาข่อนมาพ้อบักกอกก่อนพี่น้อง นี่ สวยๆเลยครับ
ขอมาไกลด้วยฉันแค่นี้
มาเด้อลุงลม ไปก้อยกุ้งครับ ไปก้อยกุ้ง
โอ้ย ผุดเต็มอยู่ตรงนี้
สาวเจ้ย เอ้ยเจ้ย อ้ายวิทย์ มาเอาไปตำส้มบักฮุ่งครับผม
เต็มข้างหลังอยู่พี่น้อง ย่างดีๆ บ่ย่างก็เหยียบ
ดกแฮง หอมแฮงอีหลีสาวน้อยเอ้ย เตะจมูกเลย ตำว่าได้ 500 ครกมันเด้อหลายไป แต่ว่าลูกมันสดดีมากเลยนะ ไม่เหมือนเราเก็บปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเก็บไปเขาหน่วยมันเริ่มแบบสุกแห้งเกิน
ย่างก็บ่ได้ดอก ย่างแล้วก็เหยียบ
มันโดนแดด มาพี่น้อง เขาหาปลาข่อน ผมหาบักกอก เอื้อยเจ้ยเพิ่นหาปลาข่อน ผมหาบักกอกเด้อนี่ เก็บส่งตามออเดอร์คือกันครับ เพิ่นสั่งมาหลายก็ต้องมาเก็บครับ เสียดายมัน หลายแฮง
หน่วยมันกำลัง
อุ้ย งามคักเลย เอาทิ้งก็เดี๋ยวงัวเขามากิน บ่ได้มีประโยชน์เลย งัวมากินแล้วมาขี้ เอาแต่ต้นสโหนมาฝากหน้าข่อยเต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย
ลมหนาวก็มาแล้วห่วยห่วยอยู่ ยังเก็บบ่ทันหมดอยู่บ่าวบาดเหยียบทิ่มเหยียบทิ่มเหยียบทุ่มอยู่นั่น เต็มขาอยู่นี่ โอ้
เหยียบ แค่เดินสวย
มันไม่สวยหรอกค่ะ คุณเหยียบเลยค่ะ
สิหากินพอส่ำนี้บ่ อ้าว
ยังพี่น้องเอ้ย เรียงกันเป็นตับเลย
หลายคักหลายเนี่ย บางจังหวัดเขาไปทำ
ถ้าเก็บเรื่อยๆ ได้เป็นถุงปุ๋ยเลยพี่น้อง
ใส่กระก่อย
งาม
อุ้ย หอมแฮง อยากกินสดอยู่ ย่านมันส้ม เดี๋ยวมันฝาด เออ หาก็หาเห็ดปวกเลยพี่น้อง ไปพ้อเห็ดปวกหลายส่ำนี้แน่นะ
ได้หน่วยหนึ่งน่ะ ใส่แว่นแนมบ่เห็นดีสองหน่วย
กำลังจะเก็บจ้า อุ้ย ในต้นเขาก็หลายกันเนาะ
ก็บอกว่ามันหลาย เก็บให้มันเป็นหม่องๆ ไป สั่นก็เหยียบเละหมด เต็มอยู่พี่น้อง หญิงมาเอาบักกอกไปตำส้มเด้อหญิงเด้อ ถ้าอยาก
เราว่าทั้งคุณก็หลายกันเลย บ่ หนาบักกอกเลยนะนี่ น่าจะแปรรูปแบบอื่นได้เนาะ น่าจะมีคนรับซื้อเยอะๆ เนาะ น่าจะ ครับ หลายคักหลายนี่ แต่ตำมะละกอใส่บักกอกก็อร่อยดีเลยเนาะ มันจะออกเปรี้ยวๆ ฝาดๆ มันเนาะ
ถ้าบ่เก็บหมู่เขาก็มาเก็บเอาของสาวน้อยหมดพี่น้อง เขาเอาไปขาย
คนเนี่ยเก็บไปขาย
คนเนี่ยสาวน้อยก็ต้องเก็บของเจ้าของเองนี่ <laughs> ซั่นบ่ทันเขา
คนเนี่ยก็บ่ขอพี่น้องเอ้ย มาเขาก็บอกว่าบ่แม่นของสาวน้อย เขาเนี่ยเขาบอกว่า
แม่นหรือจังใดอยู่ในพื้นที่ของฉัน
บางคน คนโบราณเนี่ยเขาบ่ฮู้เนาะ ว่าสาวน้อยเนี่ยมาซื้อที่จุดนี้แล้วก็เป็นของสาวน้อยไป
เปิดหาคือกบไงนี่ล่ะพี่น้อง
หากบไงพี่น้อง
เต็มอยู่ เอาไปให้มันหมด
ลูกกำลังสวยเลย พี่น้อง บ่ได้ปลาก็ได้บักกอกแล้วพี่น้อง หอมขนาด แฮงเก็บแฮงแต่หลาย สวยขนาดเลยครับ เก็บเล่นๆ แป๊บเดียว สองถุงละ อยู่ทุกที่เลย
พี่น้อง
เก็บแฮงแต่หลาย
อันนี้แค่ต้นเดียวเด้อพี่น้อง มันมีสองต้นค่ะ พู้นอีกต้นหนึ่ง
ต้นนั้นมันสิออกหน่วยหล่นหลังเขาดอก
หลังๆ เขา อันนี้ต้นใหญ่
มักหล่นหลังเขา ต้นอื่นเขาหมดเลย จังเพิ่นสิเริ่มหล่นบัดนี้
ปุ้ยทำอะไรคะปุ้ย จอบครบมื้อเลยพี่น้อง จอบกระแตหม่องนี้บ่นี่ พูน พูนดี ปุ้ยทำอะไรคะ โอ้ย ปุ้ยทำอะไร มาจอบกระแตกะลอกที่เนาะ จอบครบมื้อแต่บ่ได้เพราะเทื่อ <laughs> นั่งอยู่จั่งซั่นแหละพี่น้อง พูน บ่าวบาท ได้สองถุงใหญ่ล่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับบ่าวบาทสาวน้อยคือเก่าครับ อีสานสายเลาะ channel นะครับ ไปเลาะเมืองปลาข่อนบ่มีครับ นี่ครับนี่ บักกอกครับ บักกอก สองถุงละ เก็บไปกินนำกันพี่น้อง ตามลุ้นตามเบิ่งครับว่าสิได้หลายบ่
หลายอยู่แล้ว เป็นถุงปุ๋ยอยู่แล้ว เอาถุงปุ๋ยมา โทษก็สิเอาติ ขวดน้ำผู้ใดสั่นอยู่หม่องนี้ บาด มา มา เก็บบักกอก ไปไว้กิน
เอาไปตำส้มนะเก๊ก ว่า สาวน้อยกำลังเก็บครับ อุ้ย หลายแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย สาวน้อยเสียไปให้ไผครับ สาวน้อย
จะไปให้คนรู้ใจ
โอ้ จักพันหน่วยเอ้ยนี่ เก็บบ่พอ 20 นาทีซ้ำ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาไปกินแน่นี่ หลายคักหลายแน่ครับนี่ บักกอกตำส้มแซ่บ เอาไปก้อยใส่กุ้งก็แซ่บ เฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วก็แซ่บพี่น้อง คิดสารพัดทุก เฮ็ดได้กินทุกเมนูครับนี่ สาวน้อยเพิ่นก็สิเอาไปให้ญาติๆ เพิ่นครับ เอาไปส่งร้านส้มตำนำ เพิ่นมักขนาดได้นี่ เพิ่นเอาไปตำส้มตำแม่นบ่สาวน้อย เพราะว่าเพิ่นสั่งทุกปีครับนี่ เวลาไปเพิ่น เพิ่นก็บ่เอาเงินได้พี่น้อง เพิ่นสิให้เป็นพวกส้มตำ แล้วก็ไก่ย่างมาครับ เพิ่นสิบ่คิดเงินสาวน้อย ต่างคนต่างแลกสู่กันกินครับผม อุ้ย หลายขนาดเลย เก็บบ่หมดดอกพี่น้อง พุ้นเลยราคาสองถุงปุ๋ยพุ้นเลยแน่เมืองละ เต็มทุกอย่างเลยครับ สำหรับมื้อนี้ก็ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง มาหาปลาได้บักกอกก็เอาครับผม ถือว่ามีคลิปมีหยังให้พี่น้องเบิ่งครับ ติดตามกันคลิปหน้านำครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มาสิได้มาเอาบักกอกนะ
อู้ พี่น้อง
ประมาณสัก
40 โล
นะ ส่งตลาดไท โอ้ บ่แม่น ส่งตลาดส้มตำ กำไร เอ๊ะ กำไรเป็นไงคะ คนสวยของแม่เป็นไงคะ อู้ ถูกฉีดยาเข็มหนึ่งเจ็บเลย ไว้บ่ล่ะบ่าวบาส ทำตัวให้แข็งแรงหน่อย ผู้บ่าวกำไรเด้อพี่น้อง นี่ บักดำๆ นี่แหละ มาแอ่วอีกกำไรอยู่ เปิดซิงกำไรพร้อม จะหายแต่เนาะ จำหน้าไว้เลยเนี่ย จำหน้าไว้เลยนี่ ใส่ไม่ดี ถ้าอุตส่าห์รักษาซิงมาตั้งหลายปี โอ้ ทำไมลูก แม่เลยต้องฉีดเพิ่มอีกเลย